เอาอิน ท้าทายอำนาจมืดหน่อย บึ้มบ้าม หาอีกแล้วโอ้ ให้ตัวคูณอยู่ นิดนึง เย็ดแค่ แมวทองลง แต่ก็ยังไม่คืนนะพันห้า เย็ดเป็ด ขาดอีกห้าร้อยสี่สิบ คูณสิบสองพอมีลุ้นอยู่นะ คูณสิบยี่สิบ ขอบึ้มหนึ่งบึ้มหนึ่ง บึ้มนี้แหละพันหกร้อยแปดสิบกำไรร้อยแปดสิบ กำไรห้าร้อยสี่สิบโอ้โหเสือแถวสอง พลาดไปได้ไงวะ สไลด์แถวสอง ขยันเก็บตัวคูณซะด้วย แท็กไม่ค่อยดีเลยวะ แท็กไม่ค่อย work ว่ะ อ่ะลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนไป หาหน้าไก่ ถึงพันห้าก็ซื้อยัดอีกอ่ะ เล็กๆน้อยๆไม่น่าไหลเสือกไหล ไม่น่าไหลเสือกไหล งง ตัวคูณต้องมีให้กูบ้างวะ พูดไป โอ้ กูมาว่ะ ไม่ให้ อืม ใส่ยัดง่วงนอน มีทุ่มครึ่งด้วย แต่โคตรเหงาเลยมึงมาซื้ออีกทีนึงดิ ขออีกทีนึง กำไรให้กูเลยพันบ้างก็ได้นะ วันนี้ยังไม่เกินนะฮะไม่รู้รอบนี้จะโดนแดกหรือเปล่า แต่อยากท้าทายอำนาจมืด อำนาจมืดสามร้อยแปดสิบสี่ ไม่ได้ต่อว่ะ หายว่าทุกคน สี่หมุนสุดท้ายได้มาสามร้อยแปดสิบสี่บาท งานมาละ งานมาแล้ว เฮีย เดี๋ยวเพิ่งจบ โอ้โห สองร้อยแปดสิบขาดยับ ยากแล้ววันนี้ยากมาก กูยัด bet ห้าสิบเลยนะ พันมือคนนี้เออเข้าไปกิน กูยัด bet ห้าสิบเลยนะ กูขอแตกทีหนึ่งดิ เลยสักสี่พันก็ได้รอบเนี้ยสี่พันสองแล้วกันอะ ขอสี่พันสองแล้วกันกำไรสี่พัน ถ้าขอได้จะน่ารักมากเลย ถ้าขอไม่ได้กูปล่อยวัดนะ อีแมวตัวนี้ อัตราการแตกแปดแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเอาพันสามแปดพันสามพันสี่แล้ว อัตราแตกแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน คูณยี่สิบ คูณสามว่ะ อุ้ยสวย นั่นแหละครับโอ้ กำไรแปดพันเก้าสิบเจ็ดบาท เออ